เฮ้ยโยสวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Spidey Guy เหมือนเดิมนะครับผมก็ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นเกม cast เกมให้ดูนะครับ เป็นเกม Marvel Super War นั่นเองนะครับ ก็ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมอะไร มันเป็นเกม MOBA นะครับจะคล้ายๆ ROV นะ ก็เกมนี้เป็นเกมโปรดของผมเลยนะครับ ในมือถือนะ ก็ เห็นมันเกี่ยวข้องกับ Marvel ดีแล้วช่วงนี้ผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะครับ ก็อ่ะมาเล่นเกมให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลงแรงกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ภาวนาให้เราได้เล่นเวนอมนะครับ จะได้ขึ้นปกคลิปได้นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าผมจะได้เล่นเป็นตัวอะไรนะ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเวนอมในเกมนี้นะครับผมก็เป็นคลาสสิกเวนอมเลยนะ แล้วก็จะมี skin นี้ด้วยเป็นSpace Knight นะครับของ Venom ใน Guardians of the Galaxy นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Guardian อยู่ตรง มือซ้ายของ Venom นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเล่นสายคลาสสิกนะครับ ก็เป็น คลาสสิก Venom ไปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคครับ ก็ กลับเข้ามาสู่เกมแล้วนะครับผมก็ไปลุยกันเลยครับผม
Heroes attack!
ผมปรับ ภาพ
Don't attack the enemy head on.
ไม่ชัดแฮะ แบบนะครับ โอเค
Retreat.
ค่อยดูสบายตาหน่อยเมื่อกี้ภาพมันดู
Protect
คมๆไปนะครับ
Mantis.
รู้สึกว่าเราจะเจอกับ The Hulk นะครับผมถ้า เมื่อกี้ดูใน line up ของทีมฝั่งตรงข้ามนะ มาแล้ว ครับ
Protect ally turret.
ขอดูเลือดหน่อย โดนไปเซตหนึ่งครับครึ่งหลอด
Protect ally turret.
<laughs> โดนไปอีกเซตนะครับผม
Clear the lane first.
ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเห็นเงียบๆไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชินนะเล่นมูบ้าแล้วแบบต้องคุยไปด้วยอะไรเงี้ย ปกติต้องใช้สมาธิเยอะนะเล่นพวกนี้ ผมจะชอบเล่นดันสูงนะครับ ดันให้คู่ต่อสู้เข้าไปในป้อมนะ คลีปเขาจะได้น้อยๆเนาะ
Retreat. First KO.
ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหเมื่อกี้โชคดีนะครับเนี่ย <laughs> แล้วผมไปยืนบวกต่อนี่ผมมีตายเจอควิกซิลเวอร์มาเมื่อกี้
Enemy hero missing.
ผมถึงว่ามันแปลกผมเขาอยู่แต่ในป้อมตลอดเลยนะแล้วอยู่ดีมาพุ่งใส่ผมนี่มันแปลกๆ
Enemy hero missing. Enemy hero missing. Assemble. An enemy hero has been defeated.
โดนครับ อุ้ยอุ้ยดูดเลือดไม่โดน ถอยก่อนถอยก่อน
Enemy hero missing. Assemble. Enemy hero missing.
ผมไปกลาง
Assemble. Victory streak. An enemy turret has been destroyed.
กันบนละ
Protect allied turret.
เดี๋ยวฮักไปกลางแล้วนะครับผม เขาน่าจะเคลียร์คีปช้ากว่าผมนะผมไปอยู่ บนเลยแล้วกัน
Reinforcements have arrived. Enemy hero missing. Shut down.
เอาไปช่วยเพื่อนกัน นะ
An enemy hero has been defeated.
ดันกลางเลยครับดันกลางเลยครับ
You can't bear this. No. Double KO. Attack.
Bet you can't stop
An ally hero has been defeated.
โอ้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 
An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated.
ถอยก่อนนะครับผม
Enemy hero missing.
ไม่น่ารอด
An ally hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
กันบนละ
Enemy hero missing. Enemy hero missing.
เคมา ป้อมเขาจะแตกแน่เลยแตกไหมครับ
An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeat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 ed.
โอเค ได้เซอร์เทอร์แล้วกลับบ้านครับก็ สำหรับใครที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ย ผมเห็นบ่อยๆนะเล่นเซอร์เทอร์แล้วแบบจะชอบมาปล่อยตรงกลางๆนี้นะมันไม่คุ้มเท่าไหร่นะสำหรับความคิดผมเพราะว่า เซอร์เทอร์เนี่ยมันควรปล่อยในฐานนะมันจะได้แบบมันมี passive ของเซอร์เทอร์ครับก็คือบอกว่ามันจะช่วย ทำให้มันเกิดไฟบริเวณ minion นะเนี่ยแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบ creep เรา เดินง่ายขึ้นนะถ้ามาปล่อยตรงกลางแป๊บเดียวมันก็ถึงบ้านเขาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มาแบบปล่อยตรงนี้ดีกว่านะครับปล่อยตรงบ้านเราเวลามันจะได้นานๆนะ
Enemy hero missing. Victory streak. Protect ally turret. Nice assist. An enemy hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed.
We are Venom!
An enemy hero has been defeated. Victory streak. An enemy turret has been destroyed. An enemy turret has been destroyed. Allied super minions spawn now.
รู้สึกว่า เกมนี้จะค่อนข้าง ง่ายนะฝั่งตรงข้ามไม่ค่อย ทำงานยากให้เราเท่าไหร่นะครับ
Nice assist. Rampage.
จัดการไปเลยนะครับผม
Shut down. An enemy turret has been destroyed.
โอเคผมตาย
An enemy turret has been destroyed.
<laughs> เล่นเยอะเกินครับ
An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated. Victory streak.
โอ้สวยมากครับพี่ ไปจบเลยครับ
You'll never see me coming.
Attack. Attack. An enemy hero has been defeated.
Rampage. Nice assist. Double KO.
โอเคครับก็ <laughs> เกมง่ายมากเลยนะไม่ได้ยากอะไรมากครับเกมนี้ก็มาสาธิตให้ดูนะครับวิธีการไม่ใช่สาธิตดีสาธิตแล้ววะพูดทำตัวเหมือน <laughs> เป็นแบบพวกยูทูบเบอร์เกมเมอร์เลยครับก็ไม่ได้สาธิตนะก็มาแบบ มาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมเล่น เกมนี้เป็นยังไงนะครับจริงๆข้ออ้างจริงๆก็คือผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรนั่นแหละ <laughs> ก็เลยมาเล่นเกมให้เพื่อนๆดูครับก็ขอโทษถ้าแบบ ผมเงียบๆไปนะเพราะว่า ผมไม่ค่อยถนัดเล่น MOBA แล้วพูดเยอะนะครับมัน เสียสมาธินะครับผมก็ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับเกมนี้สนุกมากใครเป็นแบบแฟน Marvel อะไรอย่างเงี้ยก็ผมแนะนำเลยนะครับเกมนี้ก็ นั่นแหละผมพูดก็เยอะมากเนาะ นั่นแหละครับก็อีกแล้ว <laughs> โอเค ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย